สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ พบกับผม KT ROCKER GAMES ครับผม วันนี้เราเคย Minecraft อีกแล้วนะครับผม ในจะไปเช็ดเองเปลี่ยนภาคครับเซิร์ฟก็เลยหาย ในเซิร์ฟแรกกันดีกว่าเรา สร้างแล้วแต่ยังไม่ได้สร้างอะไรอะ สร้างแต่เซิร์ฟไว้เงี้ย ไม่ได้สร้างอื่นเลย นะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นต้องเปลี่ยนภาคไงไหมครับมัน เก่าไม่ได้อะเก่าไม่ได้จริง รถช้าจัง เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยว โอเคครับกลับมาต่อครับ ต้องออกเข้าใหม่จริง โอ้ย รู้สึกว่ามันจะค้างเป็นอย่างนี้ แบบกระตุกครับผม เดี๋ยวขอ ปรับอะไรสักนิดนึง นี่ ภาษาดีกว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับภาษาต่างๆเดี๋ยว มีเรื่องนี้ ใช่เลยครับ ยาโอเค นั่นแหละครับ ภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้ ขอน่าจะเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ ภาษาไทยไม่เต็มร้อยอ่ะเขาเรียกกัน เขาว่าอาจจะเป็นภาษาไม่เต็มร้อย แล้วเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษก็จริง แต่มันแปลว่าอะไรกันแน่ นะครับคือ G E F A L L นั่นแหละครับ ช่างมันเถอะครับมันกระตุกก็ต้อง ขออภัยกันนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้มัน จะเป็นโปรแกรมที่ใหญ่ก็ว่าได้ครับ กระตุกเป็นอย่างสูงเลยครับ กระตุกอย่างมากครับ ถ้ามันกระตุกต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากการ์ดจอต่ำมาก การ์ดจอบ้านผมมัน จะว่าไงเนี่ยจะว่า กากก็กากได้นะครับ จะว่าก็พูดไม่ได้ ตัว RTC Channel รอ การ์ดจอต่ำกว่าของเขาอีก อ้าว เอาละครับ รู้สึกเราจะ ใช้ชีวิตอยู่อย่าง คนติดเกาะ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  ขอมีต้นไม้ต้นเดียวก็พอแล้ว ติดเกาะใช่ไหมเนี่ยติดเกาะใช่ไหม ขอมาติดเกาะละมั้ง โอ้ที่ตายน้อยโอ้ต้นไม้ สุดยอด ถ้าตัวคนนี้ก็ว่าตอนตะลุยมัดตะลุยแมปไม่ได้ครับ ก็จะแมปนี่มีอะไรหลายอย่างให้เราทำ อันนี้แค่เอาชีวิตรอดนะเนี่ย กระตุกขนาดนี้เลย ชีวิตรอดมันจะขนาดไหนวะอ้าวละครับ นั่นแหละ โอ้ย ถ้ามันกระตุก ก็ต้องขออภัย ก็เป็นอย่างสูงเลยนะครับ เนื่องจากเกมนี้มัน ค่อนข้างใหญ่ไปหน่อย ไม่ใช่ใหญ่นะแปลว่า ใช้พื้นที่เก็บเยอะครับ ประมาณนั้นแหละครับ แต่ไม้ไม่เห็นกระตุก แต่แบบลื่นปลื้ด แต่มันก็ไม่ลื่นเกินไปนะ สร้างมันใต้ดินก่อนเราวันนี้ ใต้ดินก่อนนะ เล่นแค่นี้ก็ยังเอา ยังเกือบตายเล่นแค่นี้ แต่ปานกลางเลย เล่นแบบ hardcore จะขนาดไหนเนาะ ไม่ใช่เรื่องปุ๊บวันแรกตายนะ ตาย part แรกเลย ก็คือจบใน part แรก ตายก็จบซีรีส์เลย อย่ามืดนะอย่ามืดนะอย่ามืดนะ แล้วก็ ผมลืมบอกครับ ช่วงนี้จะอัพทุกๆอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ครับ ที่มันอัพมานานก็ต้องขออภัยครับ เนื่องจาก เด็กเรียน อ่านหนังสือ กระตุกกระตุก ไม่ค่อยจะมาเล่น อ่านหนังสือทำการบ้าน ก่อนแตะคอม แตะนิดเดียวก็ไม่ได้ ใจดู สักวันที่ลงดีกว่า จำได้ที่มันที่ลงนั้นมันจะเจอของดี สักวันนี้แหละ ซอมบี้เกิดน้อย creeper เกิดน้อย skeleton เกิดน้อย แต่มันจะเกิดรอบบ้านเราเสียไหมว่า โอ้ย ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เขานั่งพึ่งอะไรล่ะอ้าว โอเค กระตุก อย่างมาก โอเคติดต่อครับละ Crafting Table ลงเลยครับ ไม่ใช่ลงหรอกครับ มันพี่ฟิลคุง มีพี่ฟิลคุงเป็นไอดอลสร้างบ้านนะครับ อย่างอื่นนี่ไม่ใช่ไอดอลเลย นะครับ โอเค เอา stick ชิป ชิป stick หมดแล้ว มีหวังไปตัดไม้เพิ่มแน่นอน มีหวังได้ไปตัดไม้เพิ่ม แต่ตอนนั้นคืนก็คงแย่แล้วล่ะ ไปตัดการสร้างบ้านแล้วก็ดี ตัดต้นไม้เดือน ผม ไม่ใช่คน ภาคเหนือภาคกลางหรือภาคใต้ แต่ผมนั้นเป็นคนอะไร คนภาคอีสาน แต่คนที่ชอบพูด ภาษากลาง ภาษาอีสานยังไม่ค่อยพูดสักเลย พูดกับ บางครั้งก็หลุดปากมาพูดอีสานไม่รู้ตัว และไม่รู้สาวไหนภาษาอีสานภาษาลาว แยกไม่ออก คนจะไม่บอกข้อมูลส่วนตัวเป็นขาด ส่วนคนที่อยากเห็นหน้าตาผมก็ ไว้ ข้าวหลังดีกว่าครับ เพราะหน้าคนนั้นคงไม่อยากให้ดูหรอก ใครอยากเห็นหน้าของ PST Channel ผู้เล่น ได้ข่าวลือว่า PST Channel เขาเป็นนักแคสเกม น่าจะบนมือถือครับ แล้วก็บอกมาว่า คลิปไม่อัพเลย มัวแต่กดโน่นกดไลค์นั่นไลค์นี่ อ้าว งานเข้าครับ โต๊ะขาหายอ่ะ นี่นะครับ เราไม่สมควรปล่อยให้อยู่ เราสมควรพกไปด้วย ไปที่ไกล อะไรเงี้ย ไก่เนื้อ สด อยู่แถวนี้มั้งโต๊ะ แน่นอนเลยครับ โต๊ะหาย ลายซ้ำมันก็ได้ ไม่ซีเรียส ประมาณว่าเดิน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 อันนี้เงาแล้วก็ จะมืดแล้ว ไม่ไหวแล้วครับต้องสร้างมันใต้ดินแล้วครับ ปั๊มพื้นก็ไม่ปลอดภัยแน่นอนเลย ขุดลงไป ขุดลงไปเรื่อยๆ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 แล้วเราก็เจอกับหินอีกแล้วครับผม คนต้องสร้างบ้านอยู่ใต้ดินแล้วละครับ นะครับ มือแล้วมือแล้ว มือเลยครับผม มือแล้วครับ ขอมีทางเลือก อ้าว หินหินหิน โอ้ย หรือว่า มองไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวขอขุดหินก่อนแล้วกัน ตืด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  โอเค ตึ๊บ คงไม่มีอะไรเกิดหรอกมั้ง เดี๋ยว สติ๊ก เอาละครับ แย่แล้ว เอาละครับ เราไปเช็คแล้วครับ ออปชั่น สว่าง มืดมาก แล้วเราก็ไม่น่าคาบมาหมดเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอปรับแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นั่นนะครับแต่ปรับปลอดภัย มันก็จะไม่ตายเพราะความหิว โอ้ย ขออนุญาตครับ กดจอดแป๊บหนึ่ง ขอกินน้ำด้วยครับแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ชุ่มคอ น้ำผึ้งผสมมะนาว ไม่ช้าครับ ปรุงแบบร้อนๆสดๆ โอเค ได้รับผลเสียครับ ผมที่ไม่คิดอะไร อย่าลืมนะน้องๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย คิดอะไร คิดก่อนทำนะ มันจะเป็นเช่นผม โอเคต่อ ไม่เปิดปุ๊บนี่ข้างนอกเลยแบบ แหวะแหวะแหวะไปเลย โอเค เอานี้ก็ได้ ไม่ได้ โอเค คืนแรกของเรา ไอ้คืนที่3ที่แสนจะน่าเบื่อ นะครับ จะพยายามถ่ายมาแบบเร็วที่สุดแล้วครับ ส่วนว่าที่มันแบบ เซิร์ฟชับหายประมาณนี้ ขออภัยกันด้วยครับ แต่ละ part นี่เล่นคนละภาคกันเลย ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ที่ผมต้องเปลี่ยนภาคไปเปลี่ยนภาคมา เนื่องจากก็มีภาคหลายๆอย่าง ที่ผมค่อนข้างที่จะรับไม่ค่อยได้ มันเป็นสิ่งที่ จำเป็น ส่วนเกมนั่นแหละว่า เล่นในจอยประมาณนี้ ผมก็จะพยายามซื้อจอยมา เป็นให้ฉันดู แล้วน่าสงสารโทรไปละ สงสารกันไปแล้วน่าสงสารไปละ เอ้าทำไมไม่หิวเลยล่ะ ผล normal นะ ก่อนจะตัดช่วงนี้ไปเพราะว่าผมจะ ขุดบ้านตัดต้นบ้านและตื่นมาตอนเช้า นะครับ เพิ่ม นะครับผม พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะครับ โอเค ได้เจอเหล็กไปแล้วก็ไปฟาสกิลจะมา ครับเลยมีหนูปักที่ขาเอาหายละ โอเค ก็ปิดคลิปครับ เราจะกินอาหารเช้าใช่ไหมครับ นี่มาพอดีเลย ไก่ย่างตอนเช้า กินน้ำพืชเฉย งำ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 โอเค ดีมา สร้างข้าวโครงบ้านงานดับแรก ที่บ้านของเรา อดีตปัจจุบันและอนาคต ที่คล้ายคลึงกับ พี่ฟิลคุง อ๋อ แต่รู้สึกว่าจะเป็นการบั๊กครับเดินไม่ได้ ชิป โอเคครับนี่คือบ้านของเรา บ้านของเรา รู้สึกว่ามันคงจะไม่พอ ตอนนี้อีก ขอขุดดินก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นฟ้าทีนี้มันไม่กระตุกเลย นั้นเปลี่ยนไปแบบนั้นมันกระตุกครับ ก็ยังไม่ได้ปรับ อันนี้เฉย ต้องเข้ามาปรับทุกครั้ง ปุ่มลัด เอา ตีหมด ตีมา4บล็อกนี่หว่า เอา โอ้ย ตึ๊บเก นี่ก็คือ ชิป ชิปอันนี้8ประตูแค่อันนี้ก็พอได้มาถึง3ประหยัดมาก โอเค หน้าบ้านแล้วก็มีนี่ ก็สัญลักษณ์นี่คือบ้านเรา โอเคครับ โอเคเลเวล1กันแล้ว ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ยังไม่กด subscribe กดไลค์ และแชร์ อย่าลืมกดนะครับ อย่าลืม แชร์ตัวนี้ให้เพื่อนดู โอ๊ย โอ๊ยค้าง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ปิดละปิดปิด